อันนี้สับปะรดพันธุ์ไหนนะครับนะครับ
พันปัตตาเวียจ้ะ
พันธุ์อะไรอย่างก็
ปัตตาเวีย
พันธุ์ปัตตาเวีย อ๋อ
อย่าง
<laughs>
ห้องนัดโต๊ะก็ได้มันเป๊ะมันเป๊ะนะเขาห้อง
อันนี้นะฮ้องเหรอ
เออเนี่ยจิ้มเลยนัด
พันแปะ
เออเนื้อสองเนื้อสองเองก็ได้
เนื้อสอง
ถ้าเนื้อหนึ่งมันจะเป็นช้ำๆจ้ะปัตตาเวียมันสีมันเป็นมนัดสีข้าวโพดแต่ก่อนน่ะ
พัน พันปัตตาเวีย อ๋อ สิงคโปร์อืม
ก็เอามาปลูกบ้านเฮาเขาก็ห้องปัตตาเวีย
พันปัตตาเวีย
จ้ะ
ผมจิ้มกันหน่อยล่ำล้ำ
อืมล้ำมันอยู่ที่ดิน นี่ดินใหม่ล้ำถ้าดินเก่ามันก็จะจางหน่อยที่บ้านสายน่ะ
เออข้อ
นี่ดินมันเข้มข้นดีนะกินแล้วมันขยัก
อันนี้ ถ้าถ้าดินถ้าดินมันจางมันเป็นจะได้ก่อ
มันถ้าดินเก่ามันก็บอกให้มันจะเป็นหูหูหน่อยมันบอกให้แน่นเดี๋ยว
ถ้า
อันนี้มันดินใหม่ดินปีนี้
ดิน ดินใหม่จะหวานหรือว่าบ่หวาน
เนี่ย หวานล้ำนี่ก็
ดินอ๋อดินใหม่จะหวาน
เขากำลังขยายปลูก
อันนี้สวนป้ามาเลยกะ
โอ้ห้ามเขามา
ห้าวเขามาแหละ
แต่เขามะนาวเนี่ยเป็นหมู่เยาปลูกเยาปลูกเมืองขี้ค้านเมืองปลูก
อ๋อครับ
นี่พันธุ์เดียวกันหมดเลย
เดียวกันเขาคาดไปได้จะน้อยจะใหญ่
ลำแล้วนี่
อันนี้สองกันร้อยนั่นสามนั่นสี่นะ
นี่ไหนที่นี่ลำปางนะลำปางลำปาง
อันนั้นมันเสด็จเลยไปหมดนั่นแต่ดงมันอะ
อันนี้ยังเขตลำปางอยู่เนาะ
เนี่ยอำเภอเมือง เทศบาล
อำเภอเมืองลำปางครับ
เทศบาลเหมือนกัน
พันพันพันปัตตวี
ปัตตาเวีย
ปัตตเวียอ๋อ
ปัตตาเวีย
<laughs> ปัตตเวีย ปัตตเวีย มาจากที่ไหนวะ
บ้านเฮาเนี่ยกะของบ้านเฮาเออสิงคโปร์
เฮ้ย มันมาจากลำปางเหรอสิงคโปร์วะ
อัน
นึกว่าพันปัตตเวียมาจากลำปางหรือไม่ใช่นะ
อันนี้นี่สี่แกนร้อยกันห้าอันนี้สามนั้นสองอันนี้สิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ยแต่ยังน้อยนี่นะตามตัวบักเขาได้เราต้องเอากระตัน
หวานเหมือนกันนะ
การกะอันเดียวกันนั่นนะเมื่อกี้ขายแปดแกนร้อยแล้วเขาซ้ายแกนรุ่นนี้ไปอยากจะเลยนั่นก็เลย
ตะกี้ขายเท่าไหร่ก็
ตะกี้ขายแปดแกนร้อย
อ๋อ ขายไปแกนร้อย
เออนี่เขาขายสี่แกนร้อยไปเลย
อ๋อ
ก็มันเขา
ซื้อแกนร้อยไปเลย
เนี่ย
โลร้อยได้เหรอ
ร้อยแต่
เออ
เออร้อยมันการการตูนอ้าตัวเก่าก็
นี่ผม เออ ไหน
อันนี้มันทำสวนนะแกนมันน้อยเออที่ตะกี้ได้สวนแกนใหญ่แต่ที่เดียวกันนะพื้นที่เดียวกันแต่คนละเจ้า
จิม
พันธุ์เดียวกันนะเนาะ
อ่า อันนี้แกน
โล
เดียวกัน
ที่สวนของผู้ออน
โลโลร้อยเนาะ
นี่เออ นี่สิบบาทนี่สิบบาทนี่ถูกสุดค่ะหมูนั้นว่าอะไรตะกี้ซื้อเอออันร้อยหนึ่งคนสลดบ่บะเสี่ยงแต่เอออันเนาะซื้อติมได้นักไปกันเอาว่าร้อยบาทซื้อคนสลดบ่บะเสี่ยงบ่หมออันกับแปลงทุ่มบ่อย
เนี่ย เขียวๆนี่มันก็ตึง มันก็ตึงหวานเหมือนกันนะกัน
เอาหวานจ้ามันมาที่เดียวกันนะมันจะน้อยจะใหญ่ไปนะ
หวาน หมอเนาะ
อืมเหมาะแล้ว
แล้วแกนน้อยนี่ถูกกะ
ไหน อันนี้เอาสิแกนสิบบาท
แกน เอาแกนสิบบาทมัน
แต่ว่าตัวเจ๊ให้สิ
มันน้อยมันจะมีในวะนี่
ขันดูเตียวจิมตะกี้เนาะขันดู
มีอะ เอ๊ะ
มีแก
เอาแกนน้อยนี่ห้าแกนแล้วเอาแกนใหญ่ก้อง
แกนน้อยห้าแกนเนาะ
อันนี้ห้าสิบ
พัน
อันนั้นแกน
ปัด
อันนั้นแกนสาบาท
จำพันมาได้ยังไงเนี่ย
สาวห้า
จื้อจื้อมันยากนะจำมาค่อยได้
เอาห้องมานัดโป๊ะ
บรนัดโปะ
เออห้องง่าย
เนี่ยน่าแกนตัวไหน
บรนัดโปะนี่ที่เลย
มาเออ มันดังโป๊ะโป๊ะเอ้ยมา
บรนัดบรนัดโปะนี่มัน
เนี่ยมันดังละ
มันมันดัง
แกนตัวไหน
มันดังโปะโปะ
อันนี้สามแกนร้อย
แล้วพันธุ์อื่นมันดังอีกอะ
เออ ถ้าเป็นพวกมะฮูนะเขาห้องนั่นน่ะ
บรนัดโปะมันดังโปะโปะ
ดังโป๊ะเขาขี้ค้าน
ถ้าต่อยมันดังโตะโตะ
ขี้ค้านว่ามันยาวเขาก็ห้องมันนัดโป๊ะ
นัดโปะมันฮ้องง่ายเนาะ
มันนัดแปะเอ้ยถ้ามันนัดแปะนั่นที่มันดังแป๊กแป๊กเนื้อหนึ่ง
มันดังเป๊ะๆมันมันบะซุกก้า
พันสายน้ำผึ้งอื้อเนื้ออันนั้นเกรดเอ
อ๋อ นี่ผมจะไปลองต่อยพอพันธุ์อื่นพอเนอะ
เออ ถ้าต่อยเขานี่นี่นี่คือเนื้อหนึ่งนะ
เอาเนื้อหนึ่งอ๋อครับ
เนี่ยเขาดีแขนเออนี่ธรรมดาเออเนี่ยมันดังโป๊ะ
อืม
นี่เนี่ยยัง
โป๊ะ
โอเค โอเค
เนื้อสองโป๊ะโป๊ะอะไรกัน
วันนี้มาซื้อ
อืมเนื้อสองหมดนะโอ้มีเนื้อหนึ่งใช่ไหม
มาแวะซื้อนัดโปะ
อืมเอาซื้อนะจะเอาโป๊ะก็จะเอาแปะถ้าแปะแล้วมันแปลงนะ
ครับ
ขายเป็นกิโลสามแกนร้อย
ครับ เดี๋ยวผมตะแปะไม่กล้าเลยครับ
แปะไม่กล้าบอกแปะมันมีแปะวันนี้สักแกน
ไหน
มันมีบัตรน้ำผึ้งไงนะ
อืม
เออถ้าก็ได้ก็จะใส่น้ำผึ้งนี่ก็พูดหาน้อยนะฝนก่อนเดี๋ยวได้กินใส่น้ำผึ้ง
อืมใครอยู่นี่คนเดียวกับอ่ะ
พอเหรอ เป็นยังไงปะ
ใส่คนเดียวอึ้งใส่กันนี้ใส่เป็นได้ไรล่ะจะเป็นเศร้าเหลือเศร้าอะไรก็ได้ก็คือสามสิบปีอะขายก็ได้นะก็เกษียณไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นยายพินห้าเจ็ดสิบปลายบ่ไหวละบ่เดียวนี้
นัด โป๊ะโป๊ะ
บ่ลุกละบ่มาละนี่สมฮ้อนไม่กี่อย่างมากินทีนี้นะเป็นไงจะพูดแต่ว่าหมดได้แล้วแต่คนเออนั่นบอกว่ามันมาส่วนเดียวกันเนาะคือนั่นอย่างเดียวก็แล้วบัดเดียวนี่กากันอย่างนี้
ฮะ
จะกาอย่าง
บอไปแอลครับผมจะไปทำบุญจ้อยแฮครับแต่ไปแต่ไปอัน
บอกว่าหันก็ก็
มาแถมพอกะ
เออบอแถมกะ
โอ้นี่ว่าจะหัน
บอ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 แถมเลยกะ
เราก็ขายแปดกันร้อยเพื่อตัวอย่าง
เอออันนี้แต่เป็นข่าวประจำนะ
ถูกแล้ว
ผมมานี่ติดแล้วติดได้สองเตื้อกันอะ
นี่ถูกสุดตัวไปเสาะทานน่ะนะเออหมดร้อนละปูนมันก็มาไว้เอากันนะไปขายกับเต้า
ไม่เอากะ อืม
แต่บางนี้ถ้าจะขายบ่ม่วนหายแซ่บเออถึงบ่เต้าแต่มันขายกันกับบ่ท่าเนาะนั่นแหละใช่เจ้า
และและสายน้ำผึ้งกับตัวนี้ไปจะได้แตกต่างตรงไหน
ใส่น้ำผึ้งที่ตัวหันเขาขาย
เบอร์ใจน้ำ
ที่เขาปอกอะ
ที่ว่าอย่างก็
มานะนี่แน่มันเป็นแน่นเป็นห้องมันใส่น้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งก็มัน
มานัดน้ำผึ้ง
เออที่ เอาใส่ถุงที่เอาใส่ถุงขายที่เป็นสีทองนี่เชื่อตัวนี้นะตัวนั้นเนาะมันมาจากเนี่ยแล้วมันแรงมันบอกให้เป็น
นั่นน้ำผึ้ง อืม
อืมถ้ามันถ้ามันฝนมันลงหำน้อยมันจะเป็นละ
อืม
ถ้ามันนักก็ขายราคาเนี้ย
โอเคโอเคครับครับครับ
ถ้ามันเขียมก็แปง
ครับครับ
ขึ้นกิโลโลสามสิบเดี๋ยวนี้นะ
โอเค อัน อันวันหน้ามาแวะใหม่แล้วกันครับ
จ้า
ครับ
ถ้ามันมีน้ำผึ้งเดี๋ยวจะปอก.